สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะของทั้ง 12 ลัคนาราศีเราจะมาบอกกล่าวกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมากเลยในปี 2565 เพราะดาวหลายดวงนะคะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสมัยขอไล่มาตั้งแต่ดาวพระจันทร์เลยนะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีค่ะต่อมานะคือดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่มีนาคมดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวพระอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะส่วนดาวพระราหูดาวมฤตยูและดาวพระเกตไม่ได้เกณฑ์เกษตราธิบดีแต่ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคซึ่งนั่นก็หมายถึงดาวหลายดวงนะการโคจรลักษณะนี้ที่เป็นเกษตราธิบดีหลายดวงแบบนี้ต้องรอนานถึง30ปีถึงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจังหวะเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆคุณต้องไปก่อเกิดไปพัฒนาไปสร้างไปใช้โอกาสการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ทำให้ตัวเองเจอกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จแต่ละลัคนาราศีจะโดดเด่นในเรื่องใดเรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนูก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2565 นี้คุณจะได้รับอิทธิพลดีๆด้านใดจากดวงดาวที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีหลายๆดวงในครั้งนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะคุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะและดาวพระพฤหัสก็เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนแล้วนะคะดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยซึ่งพันธุก็หมายถึงบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์พันธุยังหมายถึงคนในครอบครัวหมายถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวหมายถึงการแต่งงานชาวลัคนาราศีธนูท่านใดบอกว่าในจังหวะนี้ฉันอยากจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยากจะเริ่มกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองเริ่มได้ไหมเริ่มได้เลยนะคะเพราะดาวพระพฤหัสมีกำลังที่เข้มแข็งแบบนี้เริ่มได้เลย และเมื่อเราพิจารณาดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ซึ่งสองดาวนี้เป็นดาวตัวแทนของเรื่องการค้าการขายการพูดการเจรจาการโน้มน้าวจิตใจดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีธนูนั้นก็เป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันค่ะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปถือว่าเป็นดาวดีทั้งคู่และได้ตำแหน่งเข้มแข็งคือเกษตราธิบดีทั้งคู่ประกอบกันกับดาวพระพฤหัสที่เป็นเกษตราธิบดีในเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ดาวพระพฤหัสดาวพระพุธดาวพระศุกร์ทั้ง3ดวงนี้สามารถที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้กิจการเป็นของตัวเองได้ริเริ่มงานใหม่หรือบางคนได้แต่งงานได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวบางคนได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถได้หลักทรัพย์มาด้วยความพึงพอใจด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะทำไมถึงบอกว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวกระดุมพระของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณกว่าที่ชาวลัคนาราศีธนูจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เนี่ยคุณเหนื่อยมาเยอะคุณลำบากมาเยอะดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวแทนของการเงินกว่าที่ชาวธนูจะได้เงินนั้นไม่ง่ายไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูคุณต้องเสียหยาดเหงื่อแรงกายคุณต้องคิดคุณต้องลงมือทำคุณต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือกับคนอื่นคุณต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยความสามารถของตัวคุณเองแบบนี้ค่ะนี่คือลักษณะของชาวลัคนาราศีธนูซึ่งสมัยอยากจะสื่อว่าการโคจรของดวงดาวที่เป็นเกษตราธิบดีหลายดวงในขณะนี้เอื้อประโยชน์ให้กับคุณอย่างมากแต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูท่านนั้นอยู่นิ่งอยู่เฉยนอนขี้เกียจไม่ทำอะไรมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วดาวที่จะมาเป็นเกษตราธิบดีหลายดวงพร้อมกันแบบนี้คุณต้องรออีก30ปีนะคะถึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นใช้ระยะเวลาตรงนี้ใช้การสนับสนุนของดวงดาวครั้งนี้ไปก่อเกิดไปพัฒนาไปต่อยอดงานของตัวเองไปลุยไปริเริ่มไปสร้างสรรค์ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะมีความคิดไอเดียที่โลดแล่นมากๆนะคุณจะมีหัวสมองดีใครเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะเรียนรู้ได้เร็วเป็นคนหัวไว คนที่ทำงานอยู่จะต่อยอดจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีโครงการใหม่ๆให้ได้หยิบให้ได้จับให้ได้ทำดาวพระอังคารเป็นดาวของความขยันเป็นดาวของความกล้าความลุยเป็นดาวตัวแทนของการแข่งขันเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะคะไม่ควรเหนียมอายนะในช่วงนี้ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดเข้าไปของานเขาอันนี้ผมขออาสาทำครับอันนี้ดิฉันทำเองค่ะเดี๋ยวอันนี้อยากจะไปดูตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเสนอตัวเองได้เลยนะคะจะทำให้เกิดความก้าวหน้าในดวงชะตาดาวพระราหูไม่ได้เป็นเกษตราธิบดีก็จริงแต่ดาวพระราหูได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะช่วงนี้คุณจะมี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นรู้จักคนมากหน้าหลายตามีการติดต่อมีการประสานงานซึ่งจังหวะดีแบบนี้ทำการค้าการขายได้ทำการค้าการขายได้ติดต่อกับต่างประเทศติดต่อกับทางไกลได้ทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลได้จะมีมุมที่ดีก้าวหน้าแบบนี้ค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีอย่างที่สมัยได้อธิบายไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วนะคะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูบอกว่าฉันอยากมีความรักที่ดีแล้วดาวพระพุธโคจรเข้มแข็งแบบนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจค่ะแต่การที่จะเจอคนที่ถูกใจนั้นไม่ใช่ว่าคุณนั่งอยู่นิ่งๆนะดาวพระพุธคือการพูดคือการใช้ปากคุณต้องแสดงออกค่ะหมายความว่าคุณจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้คุณต้องแสดงออกคุณต้องบอกเพื่อนว่าโอเคฉันชอบคนแบบนี้ฉันชอบลักษณะนี้อยากไปที่นี่จังเลยเพราะคนนั้นเขาไปคือไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้คุณไปไล่จีบเขาแต่คือเราต้องมีการแสดงออกในระดับหนึ่งเพราะดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวพระพุธไม่ใช่ดาวของความนิ่งเงียบสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ใช่นะคะดาวพระพุธเป็นดาวของการแสดงออกเป็นดาวของการคิดเร็วทำเร็วเป็นดาวของการพูดการเจรจาคุณต้องมีการทักแชทต้องมีการสื่อคำพูดออกไปสื่อให้คนนั้นที่คุณชอบรู้ว่า ถูกสเปคถูกใจคุณนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะง่ายต่อการจีบแต่ถ้าชาวลัคนาราศีธนูท่านใดเป็นเพศหญิงก็อาศัยเทคนิคของตัวเองนะคะซึ่งตรงนี้สมัยก็ไม่ทราบว่าจะต้องอธิบายอย่างไรนะคะเพียงแต่ยกตัวอย่างกันให้ฟังพอจะเข้าใจกันแล้วก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ